ปลูกต้นไม้ ข้างเขตแดน ของเพื่อนบ้าน ต้องปลูกกี่เมตรดีถึงจะไม่มีปัญหา ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุคนพอๆกับบาววุฒิสวนพ้นชัยคือเก่าเหมือนเดิมครับ โดนๆในลงคลิปให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งกันเทื่อหนึ่ง เอาเมื่อนี้ สิมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆครับเพื่อให้พี่น้องไปปฏิบัติตามหรือว่าเป็นคำแนะนำให้พี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเฮาสิปลูกต้นไม้ครับสมมุติว่าเฮาอยากปลูกต้นไม้นำคันแท่นาจังซี่ครับหรือว่าตามเขตแดนต่างๆเนี่ย เฮาควรสิปลูกจักเมตรดีให้ห่าง จากเขตแดนเพิ่น นะครับ เอาตามหลักตามการครับ ก็สี่ถึงหกเมตรครับ ให้ห่างจากแดนของเพื่อนบ้าน เวลาต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่เฮาปลูกเนี่ยครับเป็นต้นไม้ยืนต้นไม่ว่าสิเป็นยางนาประดู่สักทอง พะยุงเนาะหรือว่าต้นไม้ยืนต้นต่างๆเนี่ย เฮาควรสิปลูกให้ห่างจากแดนของเพื่อนบ้านเท่าใด อย่างเช่นเอายกตัวอย่างของต้นไม้ที่บ่าววุฒิเอามาปลูกครับปลูกประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เป็นต้นยางนาได้พี่น้องต้นยางนาแล้วก็สลับกับต้นประดู่ เฮาควรสิปลูกห่างจากแดนเท่าไหร่ครับก้าวนะครับหนึ่งก้าวกว้างๆเท่ากับหนึ่งเมตรเนาะ เอาบาววุฒิวัดให้เบิ่งครับ เอานี่หนึ่ง สอง สาม สี่เมตรครับนี่เขตแดนพี่น้อง เขตแดนของบาววุฒิ นี่ก็เป็นหน้าของเพื่อนบ้าน ฝั่งนี้ก็เป็นหน้าของบาววุฒินี่ครับเขตแดน กะประมาณสี่ถึงหกเมตรครับก้าวกว้างๆนี่ก็ประมาณเมตรเนาะพี่น้องเนาะสี่เมตร เวลามันโตขึ้นมาครับมันขา แตกกิ่งแตกก้านกิ่งก้านสาขาออกไป มันสิบ่ได้ไปงำเขาเพิ่นบ่เป็นหยังดอกบางผู้บางคนเพิ่น รับได้เพิ่นเข้าใจกับว่าเป็นหยังครับเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮาไปเจอ เพื่อนบ้านที่เพิ่น มักมีปัญหาเพิ่นบ่อยากให้ปลูกต้นไม้ใกล้ เพิ่นก็จะมีปัญหากับเฮาได้นะครับก็เพื่อตัด ไฟแต่ต้นลมคือตัดปัญหาไปเลยว่า คันสมมุติว่าเฮาอยากปลูกต้นไม้ตามคันแท่นาคือจังบาววุฒินี่ครับเป็น คันนาทองคำในอนาคตหรือว่าเป็น ทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลานในอนาคตเฮาก็พยายามปลูกให้มันห่างจากแดนในจักหน่อยนะครับอย่างของบาววุฒินี่ก็ประมาณสี่เมตรครับสี่เมตรกว่าๆนะครับ นี่แหละเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับที่จะมาให้เกษตรกรหรือว่า พี่น้องคนรักการปลูกป่านะครับเพื่อพื้นที่สีเขียวให้โลกสุขูสุคน รับฟังกันไว้นะครับเอาไปปฏิบัติก็ได้ครับ หรือว่ารับฟังคำแนะนำเพื่อที่เอาเสริมความรู้กับกูรูกับปราชญ์หลายๆท่านมาเสริมความรู้ก็แล้วกันเอาสุดท้ายนี้ก็ขอพี่น้องสุขูสุคนนะครับจงประสบความสำเร็จสุขูสุคนก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้คือเก่าเหมือนเดิมจากบาววุฒิสวนพลชัย เอาลาไปก่อนนะครับต้นไม้ก็เหลือหลายอยู่ปลูกบ่ทันเบิดดอกตัดหญ้าคู่แท้หัวก็แล้วอีกฝั่งทั้งทั้งเทิงครับตัดบ่ทันแล้ว เดี๋ยวกินข้าวเศร้าเมื่อยพุ่นละนะครับเอาเรี่ยวเอาแรงจักหน่อยเดี๋ยวจังมาตัดไม้ต้นไม้ก็ค่อยทยอยปลูกไปเรื่อยๆ มื้อนี้บรรยากาศดีฟ้าฝนเป็นใจในจักหน่อยบ่แดดครับ ลาไปก่อนเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนสำบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ